เฝ้าระวังบ้านภูมโนรมย์บ้านภูล้อมบ้านเมืองศรีอสอสบ้านนาศรีนวลบ้านมโนรมย์บ้านเหล่าล้อมบ้านคอนสารคอนสาร
28กับรายงานผู้บังคับบัญชาป้องกัน0 10 เรา30 22จุด เกิดเหตุ ไฟไหม้ป่าปาก ทางถนนตาดแคนพัฒนา24นี้สามารถ
ขอให้งดการเผา นะครับการเผาป่าเผาขยะจะมีปัญหามลภาวะมลพิษ ตามมานะครับ ปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ก็จะตามมาเพราะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนทุกบ้านทุกครัวเรือน ขอให้งดการเผาทุกชนิดทุกประเภทโดยเด็ดขาด 100% นะครับ ชุมชนโซนตัดแคน1ตัดแคน2ตัดแคน3ก็จะมี พื้นที่กว้างและก็มีสวนมีป่า นะครับก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการที่จะเผาขยะเผาป่าเผาวัสดุทางการเกษตร หรือเผาสวนต่างๆขอให้งด 100% นะครับ วันนี้ก็ขอสร้างความรับรู้สร้างความตระหนักรู้ร่วมกันนะครับขอความร่วมมือในการที่จะงดการเผาขยะ นะครับเผาวัสดุทางการเกษตรเผาป่าเผาสวนเผาไร่นะครับขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะครับฝากทุกบ้านทุกครัวเรือนนะครับขอให้งดการเผาโดยสิ้นเชิงนะครับอย่าให้มีการเผาขยะ เกิดขึ้น นะครับการเผาป่าเผาขยะจะมีปัญหา มลภาวะมลพิษตามมา เพราะนั้นก็อยากจะขอความร่วมมือขอวิงวอนกับพี่น้องชาวชุมชนตาดแคน2ตาดแคน3หรือตาดแคน1นะครับขอให้งดการเผาทุกอย่างทุกชนิดทุกประเภท นะครับมองไปก็จะเห็นการเผาอยู่นะครับทางโน้นโซนตาดแคนซอย16แน่ๆนะครับทางโน้นนะครับ ก็ยังมีการเผาอยู่เพราะนั้นก็ขอความร่วมมือนะครับ พี่น้องประชาชนทุกๆคนขอให้งดการเผาป่าเผาขยะนะครับหรือวัสดุทางการเกษตรทุกอย่างทุกชนิดโดยเด็ดขาดนะครับ อยากจะฝากอยากจะย้ำอยากจะเตือนนะครับ ขยะของท่านการจัดเก็บการดูแลก็ขอให้ระมัดระวังในเรื่องของการเผาขอความร่วมมือจะได้มีการเผาขยะโดยเด็ดขาดนะครับ ปัญหาฝุ่นละอองเขตรำคาญก็จะตามมาสุขอนามัยก็จะไม่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอความร่วมมือขอย้ำขอเตือนพี่น้องชาวชุมชนตาดแคนนะครับที่โซนซอยตาดแคน 18 แห่งนี้นะครับก็ขอความร่วมมือขอให้งดการเผา นะครับจะได้มีการเผาขยะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะเห็นพี่น้องประชาชนมีความปลอดภัย นะครับหากว่ามีการห้ามเตือนขอความร่วมมือไปแล้วยังมีการฝ่าฝืนนะครับย่อมได้รับโทษตามกฎหมายนะครับ จำคุกไม่เกิน3 เดือนปรับไม่เกิน 25,000 บาท นะครับก็ขอที่จะประชาสัมพันธ์สร้างความรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะครับขอให้งดการเผาป่าเผาขยะทุกอย่างทุกชนิดทุกประเภท โดยเด็ดขาดอย่าง 100% นะครับ นะก็ขอให้ประชาสัมพันธ์ขอให้สร้างความรับรู้แล้วก็ขยายผลต่อไปขอความร่วมมือขอให้งดการเผาป่าเผาขยะ โดยสิ้นเชิงนะครับ ขอย้ำขอเตือนขอฝากกับพี่น้องประชาชนทุกๆคนนะครับขอให้งดการเผา นะครับละเว้นจากการเผาไม่ว่าจะเป็นเผาป่าเผาสวน เผาวัสดุทางการเกษตรตอซังข้าวต่างๆนะครับขอให้งด นะครับจะได้มีการเผาขยะใดๆเกิดขึ้น นะครับก็ขอความร่วมมือทุกคนทุกบ้านทุกร้านนะครับพี่น้องประชาชนทุกๆคน นะครับอย่างจริงจังนะครับขอให้งดการเผา นะครับ 100% นะครับ